สวัสดีค่ะ พบกับม่อนเช่นเคยนะคะ ช่วง Ford by Monsri ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเจ้า XL Plus นะคะ เป็น Open Cab ที่ขายดีที่สุดเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ เป็นดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 160 แรงม้า 385 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยว่ารุ่นนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเราแต่งเป็นชุด F150 นะคะ ประกอบไปด้วยกระจังด้านหน้าค่ะ ฟอนต์ภาษาอังกฤษ FORD นะคะ เป็นสีดำขอบแดงนั่นเองค่ะ กันชนหน้านะคะมาพร้อมกับกันแคร้งนั่นเองค่ะ มีไฟหรี่ตัว C นะคะตัวนี้ มีไฟ LED นะคะ 3 ขีด 3 ดวงให้เลยตรงกระจังหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เรายังทำการติดตั้งนะคะ ไฟตัดหมอกให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ฟอนต์ภาษาอังกฤษเราเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสีอะไรนั่นเองค่ะ มีสกู๊ปนะคะ เป็นเราเรียกว่าสกู๊ปทรงเตี้ยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังทำการติดนะคะไฟมาแตงนะคะ 3 ขีด Daylight นะคะ แล้วก็ลูกแก้วนะคะ พร้อมวงแหวนนั่นเองค่ะ ตัวนี้ลูกแก้วเราสามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันว่าต้องการเป็นสีอะไรค่ะ และนอกจากนี้เรายังทำการครอบตาไฟให้ดวงตาไฟนะคะ มีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็สวยงามนั่นเองค่ะสำหรับในส่วนของสกู๊ปนะคะ เราทำสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ซึ่งเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัดนะคะดำด้านนะคะ คาดบริเวณตรงกลางของสกู๊ปนั่นเองค่ะ ให้ชมนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของชุด F150 นะคะ ประกอบไปด้วยคิ้วซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้คิ้วแบบไม่มีหมุดนั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรายังทำการเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวแม็กยางนะคะ แม็กจะเป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ แล้วก็ตัวยางเป็นออฟโรดค่ะ เป็น Monster AT3 นะคะ ซีรีส์ยางค่ะ 26575 R16 นั่นเองค่ะ สายลุยต้องไม่พลาดซีรีส์นี้เลยค่ะ และสำหรับรุ่น XL+sport นะคะ ครอบแก้มนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า 2.2 นะคะ แล้วก็ 6 สปีดนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็หมายถึงเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ แล้วก็ 6 สปีดก็คือเกียร์แมนนวล 6 สปีดนั่นเองค่ะ ไฟเลี้ยวรุ่นนี้จะอยู่ตรงบริเวณครอบแก้มนะคะ และชุดแต่งรอบคันก็เป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger ภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ติดเต็มคันรอบคันเลยค่ะ และนอกจากนี้เรายังทำการติดนะคะคิ้วกันสาดนะคะครอบเบ้ารองมือจับค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวราวหลังคาสำหรับราวหลังคานะคะ เราติดเพื่อความสวยงามค่ะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะแชสซีตัวรถใดๆค่ะ ครอบฝาถังน้ำมัน แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวโล่บาร์เหล็กแขนยาวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กนั่นเองค่ะ แข็งแรงนะคะแล้วก็ทนทานจริงๆนะคะสำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะ ก็ครอบตาไฟนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะติดเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้ของ Outlander เช่นเดียวกันค่ะ เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มความดุดันแล้วก็เท่นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Open Cab XL+sport แต่งหล่อๆแบบนี้ม่อนต้องบอกเลยว่าลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ 39,900 บาท ชุดแต่งเต็มๆหล่อๆแบบนี้เลย และที่สำคัญเนี่ยผ่อนถูกมากๆเลย 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะม่อนจะใส่เบอร์โทรนะคะบริเวณใต้คลิปไว้ให้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามแล้วก็เช็คโปรโมชั่นได้เลยนะคะสำหรับคลิปต่อไปม่อนจะเอารุ่นไหนมารีวิว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง Ford by Monsri ด้วยค่ะ